อุ้ยอุ้ยอุ้ย27,000เจ็ดแค่มาจองสองเข้าฟรี bet 100ได้มา 27,000คำเตือนคลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามโดยเด็ดขาด การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมาย อายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ สวัสดีคนดู ทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันกับแคทลี่อีกเหมือนเช่นเคยเลยนะคะ มากับเกมมาจองสองนะคะ วันนี้แคทลี่เล่นเว็บเมสซี่บูนะ เติมไม่มีขั้นต่ำไม่ต้องทำ turn ถอนขั้นต่ำ100 บาทนะคะ ใครอยากจะลองเล่นเว็บเดียวกับแคทลี่หรือว่าอยากจะเข้ากลุ่มแคทมาก็ได้นะ เพราะว่าแคทลี่มีกลุ่มรวมยุทธรวมฐานลูกค้านะคะ ในกลุ่มก็จะคอยพูดคุยคอยแนะนำเกมแตกกันอยู่ตลอดนะคะ เพราะว่ายุทธเก่าแคทลี่ในกลุ่มประมาณเกือบ300กว่าคนตอนนี้นะคะ คือแบบว่าแนะนำกันดีมากนะ ไม่มีใครแบบว่าอิจฉาใคร มีแต่แบบว่าเออไปเกมนั้นไปเกมนี้ bet นี้แบบแตกดีแบบพากันถอนนะคะ อยู่กับกลุ่มแคทลี่นะ ใครอยากจะลองเล่นเว็บเดียวกับแคทลี่หรือว่าอยากเข้ากลุ่มแคทเดี๋ยวค่ะจะทิ้งลิงก์ทางสมัครกับลิงก์ทางเข้ากลุ่มไว้ให้ที่ใต้คอมเมนต์ของคลิปนี้นะคะ ทุกคนสามารถคลิกเข้ามากันได้เลยนะ วันนี้มากับเกมมาจองสองเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนช่วงนี้ติดมาจองสองหนักมาก ช่วงนี้ติดมาจองหนักมาก รู้สึกว่ามันเป็นลูกรักลูกใจนะคะ ทุกคนป้าเดี๋ยวแคทจะลองปิดโบก่อนนะคะ สัก 30 หมุน ถ้า 30 หมุนยังไม่เข้า free game หรือว่าลายเกมยังไม่ดีเดี๋ยวแคทจะลอง 50 หมุนแล้วเปิดโบนะ ดูลายเกมไปก่อนนะคะ ไหลไหมไหลไหมโหทุกคน เมื่อวานใครเล่น PG อ่ะแคทบอกเลยนะว่าเมื่อวานแคทโดนแบบ โดน PG สวบแคทไปหนักมาก เมื่อวาน PG สวบแคทไปหนักมาก สวบจนแบบอยากจะร้องขอชีวิตอะทุกคน แคทเล่นแทบจะแบบ เกือบจะทั้งค่าย PG อะเมื่อวานไม่รู้เป็นอะไรนะ ตั้งแต่ประมาณ2 ทุ่มถึงเที่ยงคืนน่ะประมาณ2 ทุ่มถึง5 ทุ่มนี่แหละทุกคน คือแบบแคทโดนยับ แต่พอ5 ทุ่มถึงเที่ยงคืนเนี่ย1 ชั่วโมงเลยลายเกมเริ่มกลับมาละ1 ชั่วโมงนั้นน่ะลายเกมเริ่มกลับมา แต่2 ทุ่มถึง5 ทุ่มเมื่อวานนะแคทโดนยับเลยนะคะทุกคน แคทเลยบอกทุกคนในกลุ่มว่าพอก่อน ทุกคนพอก่อนหยุดเล่นก่อนนะคะ ไม่ไหวอ่ะ ไม่ไหวจริง ๆ ไม่ไหวจริง ๆ อย่ามาเล่นกับไฟ คนอะไรจู่ๆก็ร้องเพลงวะ สงสัยเมื่อวานเครียดหนักวันนี้แคทจะมาเอาคืนนะคะ เมื่อวานที่มันเล่นแคทไปวันนี้แคทจะเอาคืนให้สะสมแก่ใจเลย เมื่อวานน่ะเหมือน PG มันแบบ PG เมื่อวานคือเกลือมาก ดังนั้นวันนี้คือวันที่ดี วันนี้เป็นวันดีต่อการกอบโกยคืนมากทุกคน เอ้ย อันนี้มาจองสองไหลนอกได้มาสามรอบแล้วมั้งเนี่ย ได้ big win มาสามรอบแล้วนะคะทุกคน เอ้ยลายเกมสวยนะเนี่ย ลายเกมสวยนะคะ ทุกคนถือว่าไม่แย่นะ ถือว่าไม่แย่นะคะ เนี่ยดูดิ bet 40ไหลนอกได้มา1,700อีกแล้วอ่ะ เฮ้ย มาจองสองปิดโบไหลนอกดีมากนะคะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มี scatter ที่จะร่วงลงมานะ เอ้ย สวยสวยสวยไป อีก22หมุนนะคะ ทุนวันนี้มาประมาณ5,000นะ ทุนวันนี้มา5,000นะคะทุกคน bet 40จองสองไหลดีจัดเลยอ่ะสามรอบสี่รอบแล้วมั้งเนี่ยได้ big win ไปต่อไปต่ออีก19หมุนคุณภาพ โอ้ยจะ โอ้โห อีกตัวเดียวเอง มาทำไมไม่มาให้ครบแกงเรา เนี่ยเห็นไหมมันล่อใจเราอ่ะทุกคน เดี๋ยวแคทจะลองเปิดโบนะ อาจจะเข้าฟรี จะโมโหแล้วนะ จะโมโหแล้วนะจองสอง เอาดีดีดี โอ้แล้วก็ไม่มีให้ซื้อนะ มาจองต้องลุ้นเข้าฟรีเอานะคะ ต่อไหมเออ สวยได้มา600นะคะรอบนี้ โอเค แต่ไม่ใช่ big win นะ เพราะว่าเราเล่น bet 40นะคะ600ยังไม่ใช่ big win โห เมื่อกี้จะเข้าฟรี2รอบอ่ะ ตัว free game มาแล้ว2ตัวนะคะขาดอีกแค่ตัวเดียวเอง เดี๋ยวแคทว่าแคทอาจจะต้องลองเปิดโบนะ ถ้า30หมุนยังไม่เข้าเดี๋ยวแคทจะลอง50หมุนนะคะ ถ้า50หมุนก็ยังไม่เข้าอีก เดี๋ยวเราก็เปิดโบ80หมุนไปเลย แคทว่าเดี๋ยวมันต้องเข้าให้แน่ เพราะว่ามันไหลนอกดีมาก เนี่ยดูดิ ตัว free game มา2ตัวอีกแล้วทุกคน แคทว่ามันอาจจะเข้านะ มันต้องเข้าแหละ แต่แค่เราจะต้องลองตั้งแต่30 auto 50 auto 80 auto นะคะ แต่ถ้า auto 1,000หมุนนี่ไม่น่าไหวนะ 1,000หมุน bet 40ทุนตอนนี้มี10,000นะคะ จาก5,000น่ะ แค่ไหลนอกจอง2 bet 40คัดบวกมาแล้ว10,000นะคะทุกคน สวยเลยสวยเลย แต่เดี๋ยวคัดลองเปิดโบนะคะ เอ้ย400โอ้แต่ไม่ได้ big win นะ แต่ถือว่าเยอะไหมเยอะนะคะทุกคน bet 40ไหลนอกได้มา400นะคะ เดี๋ยวคัดจะลองเปิดโบ auto 50หมุนดูนะ ว่ามันจะยังไหลได้อยู่ไหมนะคะ แต่เหมือนปิดโบรอบแรกๆกันมาดีกว่าเนาะ ได้ big win มาตั้ง 3-4 รอบเนี่ยทุกคน คือถ้าไม่ได้ big win ตอนไหลนอกก่อนหน้านี้ตอนนี้เราไม่มาบวก10,000หรอก ฉันบอกแล้วว่าวันนี้มันจ่ายให้เราแน่นอนเพราะว่าเมื่อวานมันเล่นคัดไปหนักวันนี้มันก็ต้องจ่ายแหละ ไม่มีทางที่มันจะสูบคัดทุกวันนะ อู้ สวยเลยนะคะ จอง2 bet 40เปิดโบ ไหลนอกได้ big win มาอีก1,044 บาทนะ เฮ้ยมาจอง2วันนี้ไหลนอกดีมากทุกคน แต่เราลุ้นเข้า free game อยู่นะคะ ตอนนี้อ่ะ หมุนทิ้งอย่างเดียวเลย แค่ตัวเข้า free game 3ตัวเองแน่น มาให้คัดหน่อยเถอะพี่ชาย โอ้โห auto 50หมุนตอนนี้เหลือ20กว่าละ ไวมากทุกคนโคตรไวเลย โอ้โห หมุนทิ้งแบบไร้เยื่อใยมาก โอ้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 ย โอ้ยเดี๋ยว bet 40ไม่น่าจะเข้าฟรีแล้วแหละ bet 40น่าจะเหมาะแก่การไหลนอกนะคะ โอ้ย โอ้ย ใจจะขาดแล้ว ลุ้นน่ะทุกคน มันเหมือนมันจะเข้าฟรีแต่มันก็ไม่เข้าอ่ะ bet 40ได้ big win มาอีก800นะคะ สวยสวยสวยแต่ big win เยอะสุดน่าจะเป็นปิดโบนะ ปิดโบ30หมุนเมื่อกี้เราได้ big win ได้ mega win มาตั้งพันกว่า2,000เนี่ย พอเปิดโบแล้วเหมือนเรากำลังจะโดนสูบเลยนะ เดี๋ยวแคทลองไป bet 100ดีกว่า เดี๋ยวแคทอาจจะต้องลองไป bet 100นะคะทุกคน ไม่น่าจะไหวแล้ว เดี๋ยวลองเปิดโบสัก80หมุนนะคะ bet 100ถ้าเข้าฟรีให้นี่แบบอย่างแจ๋วเลยนะ ถ้าเข้าฟรีให้อ่ะ เจ๋งแจ๋วเจ๋งแจ๋ว โอ้โห หมุนทิ้งไปรัวๆเลย 530 2,000ต้องงั้น bet 100นะคะ ไหลนอกได้อีกแล้ว เฮ้ย มาจองสองไหลนอกดีมาก มาดีทั้งเปิดโบแล้วก็ปิดโบเลยนะคะ ตอนนี้ยังไม่มีอะไรเข้าฟรีให้เลยนะทุกคน อยากเข้าฟรีอ่ะพี่มาจอง คิดว่าเดี๋ยวมันอาจจะต้องเข้านะ แต่ดูทรงน่าจะรอให้มันไม่ไหลนอกอะ คิดว่าทรงเกมต้องรอให้มันไม่ไหลนอกอะแล้วอีกสักพักมันน่าจะเข้าฟรีเกมให้ แต่ถ้ามันยังไหลนอกดีอยู่อะคิดว่ามันน่าจะยังไม่เข้านะคะ มันเริ่มหมุนทิ้งละ มันเริ่มหมุนทิ้งละ 355 400โอ้โห bet นอก bet นอกว่าไงนะ bet 100นะคะพูดผิด แคทเป็นคนเหมือนแบบเหมือนใครจะพิมพ์หรือคอมเมนต์อะไรมาเวลาแคทไลฟ์สดใน TikTok นะ แคทอ่านเว้นทีเหมือนแคทต้องแปลไทยเป็นไทยอะไม่ใช่เพราะว่าคนคอมเมนต์ไม่ดีนะเป็นเพราะสมองแคทนี่แหละทุกคน เหมือนมัน มัน blank อะ พากย์เกมก็ต้องพากย์ลายเกมก็ต้องดูอะไรอย่างเงี้ยเมนก็ต้องอ่านตอบก็ต้องตอบเหมือนทุกอย่างมันตีกันในหัวทุกคน โอ้ยเมื่อกี้ scatter 2ตัว1ตัว เริ่มละ ลายเกมเริ่มมาละแคทว่าเดี๋ยวเราอาจจะต้องลองอีกสัก50หมุนนะไม่แคทว่าเรากลับไป30หมุนดีกว่าดูทรงแล้ว30หมุนน่าจะคุ้มเรามากกว่านะคะ เนี่ย2ตัวมาละ สังเกตลายเกมดูนะคะทุกคน สังเกตลายเกมดู เปิดเกมมาแรกๆอะ bet 40อะ auto 30หมุนปิดโบมาดีมากไหลนอกดี จะลุ้นเข้าฟรีเกมประมาณ2รอบนะคะ พอขยับมาเป็น bet 40 50หมุนเปิดโบ ได้แค่ big win แล้วก็ได้ไม่เท่าแค่30หมุนด้วย ตอนนี้มา bet 100 80หมุนเปิดโบก็ยังไหลไม่ดีเท่าปิดโบ30หมุนนะคะ เดี๋ยวแคทจะลองนะ เดี๋ยวจะต้องลอง bet 100อีก50หมุนเนี่ยทุกคน มันเริ่มเงียบละ ไม่ เดี๋ยวแคทลอง bet 100ปิดโบ เอาแค่10หมุนพอละกัน เดี๋ยวแคทจะต้องลองสัก10หมุนนะคะเผื่อจะเข้าฟรีเกม เพราะว่าเราลอง30 50 80เราลองมาหมดแล้ว คือไม่มีเข้าเลย ไม่มีเข้าเลยดังนั้นเราจะต้องไปลุ้นกับ10เอานะคะ10สุดท้าย มาเดี๋ยวลองปิดโบนะคะ auto 10หมุนไป หรือว่าเราจะลองกดมือดีล่ะ ถ้า10หมุนนี้ยังไม่มาเดี๋ยวแคทจะลองเปิด เอ้ย จะลองทั้งปิดโบและเปิดโบแต่ว่าเป็นกดมือนะคะ กดอย่างละ10หมุนนะ กดอย่างละ10หมุน 6 5 4 3โอ้ไม่ได้ว่ะทุกคน เงียบมาก เงียบมาก โอ้เดี๋ยวแคทลองกดมือก่อนนะคะมา ทำไมอ่ะ bet 100อ่ะ อยากให้เข้าฟรี bet 100อ่ะทุกคน แคทว่าน่าจะมา เพราะว่าทรงเกมมันเริ่มเงียบละยังมีไหลบ้างนิดหน่อยนะคะ แคทว่ายังไงเดี๋ยวมันก็ต้องเข้า เดี๋ยวแคทจะลองกดมือบ้างมา auto แล้วไม่เข้า free game ให้เลย โบโอ้โหสองตัว สองตัวว่างั้นน่ะมาเดี๋ยวเราลองเปิดโบกันดีกว่าทุกคน เดี๋ยวจะเป็นกดมือนะคะ รอบนี้ เดี๋ยวจะเป็นกดมือเปิดโบนะ โอ้ โอ้ ไหลทิ้งตุ้มุงตุ้แม่งเลย คิดว่าเราอาจจะต้องกลับไป bet 40นะคะทุกคน อาจจะต้องกลับไป bet 40นะ โอ้ย bet 100นี่แหละเชื่อแคทเธอกดมือไป ไม่ไม่ไม่เผื่อเรากลับไป bet 40แล้วมันเข้า free game รู้อะไรไม่เท่ารู้งี้นะคะ เผื่อมันแตกมาเยอะแล้วเราแบบแม่ ทำไมไม่เล่น bet 100ตอนนี้เหลือ8,200แล้วนะคะทุกคน เมื่อกี้ยังบวกไป12,000เลยอะ ตอนนี้กำลังโดนอยู่นะ ตอนนี้กำลังโดนอยู่ โอ๊ย โอ๊ย อีกตัวเดียว โอ๊ย มาจองเหลือ7,000แล้วนะ กดรัวๆไป กดมือเปิดโบรัวๆนะคะ โอ้ยนั่นไงมาแล้ว มาแล้วทุกคน กดมือเปิดโบมาจองสองนะคะ เข้า free game นะ โอ้ลุ้นแทบแย่ ลุ้นแทบแย่ มารอดูกันนะคะว่ามาจองสองเข้า free game กดมือเปิดโบ bet 100ได้เท่าไหร่นะ โอ้ยขอ10,000เลยได้ปะ ขอ10,000เลยมา โบะวายคู่ไปดิ โบะเออวายแถวสองต่อ โอ้ย อีก7หมุนนะคะทุกคน โอ้ยวายคู่อีกละ เออ ไหลต่อ โอ้ ตัวแพงๆก็ไม่ไหลนั่น ได้มา2,700ถือว่าน้อยนะคะสำหรับ bet 100อ่ะ เออโอ้ย โอ้ยล้น โอ้ยไหลต่อไป เออ มา สวยเลยนะคะ มาจองสอง bet 100เข้า free game อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม้นี้16,000อุ้ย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 27,000เช็ดแค่มาจองสองเข้าฟรี bet 100ได้มา27,000หู หู สุดยอด โอ้ คุ้มค่ากับการที่แคทต่อสู้มาก คุ้มค่ามากกับการที่แคทต่อสู้ ทั้งปิดโบ เปิดโบ ทั้ง auto 30หมุน 50หมุน 80หมุน ทั้งกดมือ ทั้งโอ้โห มันต้องอย่างนี้ดิทุกคน โอ้โห สวยจัดนะบอกเลยว่าสวยจัด โอ้โห โอ้โห ใครอยากจะตามตามได้เลยนะคะ มาจองสองลองใช้เทคนิคแคลลี่ดูนะ ลองดูนะคะ ทั้งปิดโบปลดโบ 30 หมุน 50 หมุน 80 หมุน โอ้ยตามตามได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้แคลลี่ขอจบไปเพียงเท่านี้นะคะ ใครอยากจะเล่นตามแคลลี่อย่าลืมนะ คลิกลิงก์ได้เลยที่ใต้คอมเมนต์คลิปนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่วันหน้าคลิปหน้านะคะ ดูคลิปแคทลี่จบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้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 งจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปนะคะ